สวัสดีจ้ากุลปาลีกะ มีภาพหรือว่า งานพิธีบวงสรวงจากบวงสรวงของเจ้าพระยาชัยสุนทรเจ้าเมืองของจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละจ้ะ เนื่องจากวันนี้ก็จะมีงานกาชาดเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 จนถึงวันที่ 9 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2568 จ้ะ ก็เลยมีงานพิธีมาบวงสรวงมาบอกมากล่าวเจ้าบ้านเจ้าเมืองของเจ้าพระยาชัยสุนทรคือพ่อบ้านพ่อเมืองนี่แหละจ้ะ ก็จะมีการเล่าประวัติหรือว่า เครื่องเซ่นไหว้มาบวงสรวงมาสักการะให้ เจ้าพระยาชัยสุนทร ลายล่ำทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะ สดสวยงดงามมากๆจ้ะในวันนี้นะจ๊ะ คุณปาลีกะได้นำภาพสวยๆมาฝากพี่ฝากน้อง คนที่ไม่ได้ไปดูก็ชมคลิปวิดีโอของกุลปาลีนี่ก็ได้เด้อจ้ะ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ จะมีงานกาชาด อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อจ้ะ โอเคจ้าชมภาพประกอบ สวยๆและ คำบรรยายไปในตัวเลยจ้า
ท่านราชวงศ์ หมู่เฮาอยู่วันนี้ ก็อยู่เย็นเป็นสุข ภายใต้พระบารมี พระบรมโพธิสมภาร ของพระเจ้าอยู่หัวทางกรุงเทพ เฮาบ่อยากมีชื่อว่า
ทหาร จับเท่าหมาเพียงประจานอย่าให้เป็นเยี่ยงอย่างอีกต่อไป จับมันนี้ ไปกวดต้นลูกเมียว้าวไพ่ สร้างบ้าโลกห้วย กลับไปเวียงจันทน์บัดนี้ไป
เสียงโคตรลูกพอ
มันเบ้าประวัติจ้ะ
โดยเจ้าพ่อ
แม่นตายมือนี้ ก็เสียดายชีวิตแม่แต่น้อย พอเสียใจ เสียใจอยู่อย่างเดียว ที่พ่อบ่สามารถปกป้องชีวิตลูกไว้ได้ เพียเมืองขัว เพียเมืองซา แทน เฮาขอโทษ ที่ต้องพาพวกเจ้ามาตาย
เจ้าพ่อ อย่าโทษเจ้าของเลย ถึงตาย ลูกก็บ่ได้เสียดายชีวิต ลูกพร้อมที่จะเสียสละเพื่อบ้านเพื่อเมืองของเฮาลูกยอมตายเคียงข้างเจ้าพ่อ
ไปประหารเดี๋ยวนี้
วีรกรรม บรรพชน ผู้กล้า ผู้เสียสละ แม้ชีพชีวา รักษา บ้านเมืองไว้ สร้างวี เกิดขึ้นใน แผ่น ดิน กาฬสินธุ์นานมา
ท่านท้าวหมาแพง ท่านนี้คือผู้กลาง ท่านเป็นที่ พระยา ชัยสุนทรเจ้าเมือง ปกครองกาฬสินธุ์ ถิ่นนี้ได้รุ่งเรืองสืบต่อ เนื่อง21 ปี ต่างอยู่ดีเป็นสุขกัน
ครั้ง เมื่อทัพ เวียงจันทน์มุ่งมั่นมา ชักชวนว่า ให้คืนกลับ ไปเถิดท่าน เวียงจันทน์ แต่ท่าน คืนกลับ ไป เป็นเหตุให้ อุปราชสั่งประหาร เพราะใจ บุญ ของแผ่นดินไทย ไม่ยอมเป็นสอง ฝังร่างไว้ใน แผ่นดิน
นาทุ่งน้อย ดังปรากฏให้ยนดิน บรรพชน ชีพสิ้น ด้วยจงรักและภักดี เป็นเยี่ยงอย่าง ควรที่ลูกหลานควรสืบมา
รุ่งปีพุทธศักราช 2568 ภายใต้ร่มบรมโพธิสมภารราชวงศ์จักรี แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมืองกาฬสินธุ์อยู่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดมาถึง 232 ปี อันมีเจ้าโสมพมิตร ท้าวหมาแพง ในนามบรรดาศักดิ์พระยาชัยสุนทรเป็นลำดับมา ลูกหลานชาวกาฬสินธุ์ต่างรู้ซึ้งสำนึกในบุญพร้อมใจกัน ถวายฟ้อนบูชา บวงสรวงสักการะท้าวโสภมิตรและดวงวิญญาณเหล่าบรรพชน ณ อนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร ด้วยมาลัยจำปา ณ บัดนี้
น้อมวันทารำลึกคุณ อุ่นดวงจิต พ่อโสมพมิตรและบรรพชน คนกาฬสินธุ์ รำบวงสรวงดวงวิญญาณ โปรดดูแลปกปักและรักษา บันดาลพาให้มีสุขเกษมสาร ชั่วฟ้า สถาพร โอ้ ดวงจำปา จำปาของข้านี่อาย ยามเมื่อใด สมเสยหอมเอ่ยอิงอวนยั่วยวนใจ เจ้าจำปา เมื่อมา ห้อยเป็น มาลัย บูชานบนบกราบไหว้ สร้างเมืองรุ่งเรืองจำรูน ลำลำคุณบ่มีสูญบ่เสื่อมคลายจากใจ ไปได้ ลูกหลานพร้อมหน้า น้อมบูชาเคารพแนบใจ ขอพรคุ้มครองกายใจ คุ้มพ้องภัยให้อยู่ดีห้อง เย็น
สุดสวยงดงามมากๆจ้า นี่คืองานบวงสรวงไอ้เจ้าพระยาชัยสุนทรเจ้าเมืองของจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า นี่คือเป็นประเพณีของอีสานของชาวกาฬสินธุ์กะสิมีการฟ้อนรำหรือว่าแต่งตัวชุดแบบนี้เด้อจ้ะ โอเคจ้า ขอบคุณมากๆทุกคนที่มารับชมนะจ๊ะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ไปเลยจ้า ขอบพระคุณมากๆในการรับชมจ้า